เบิ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องหม่องนี้มีหลายดอกเลยค่ะ ออกงามๆนะคะ อุ้ยอ่อนซ้อนค่ะ มีดอกตูมนะ เบิ่งดอกนี้มันหน่อยค่ะเอาบ่ได้เห็นบ่ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้กับพ่อกันในช่วงบ่ายๆนะคะของวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะพี่น้อง มาเขาหลักเพชรบุรีนะคะ กับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะค่ะก็ไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะพี่น้องว่าเขาจะได้เห็ดหลายส่ำใดค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สองดอกแรกนะคะเป็นเห็ดไข่เหลืองนะคะ ดอกพองงามๆนี่แหละค่ะโอ้พี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่เหลืองนะคะ มีดอกนึงค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดไข่นะคะ ทางผุนก็มีเลยค่ะ นี่ ก็สิพาเขาไปเบิ่งเดี๋ยวเห็นบ่ค่ะ นี่ นี่พี่ เป็นเห็ดผึ่งจอกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แกงแซ่บแซ่บเลย นี่ก็เป็นเห็ดผึ่งจอกนะคะ นี่ก็แม่นค่ะ แกงหอมๆนะคะเห็ดอันนี้ เห็ดผึ่งจอก แกสิได้พ่อกินแล้วบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เห็ดไข่ค่ะบานแล้ว เบิ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องหม่องนี้มีหลายดอกเลยค่ะ ออกงามๆนะคะ อุ้ยอ่อนซ้อนค่ะ นี่ดอกตุ้มนะ เบิ่งดอกนี้มันหน่อยค่ะเอาบ่ได้เห็นบ่ นี่ก็เห็ดไข่ค่ะ เห็ดผึ่งจอคือเก่านะคะ ใกล้มากมันนี่ช่วงเที่ยงแล้วเด้ค่ะเที่ยงของวันที่ ผึ่งจอคือเก่าค่ะ ไก่บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นว่าเห็ดอีหยังนะคะ แต่ว่าทางไก่เอิ้นเห็ดผึ่งจอกอันนี้แกงเวลาเฮาแกงนะคะมันก็สิหอมๆหอมดีอยู่เด้ค่ะ ได้หลายเติบแล้วค่ะ เบิ่งหม้องนี้ค่ะหลายดอกเติบ แต่เห็ดผึ่งจอกเท่านั้นเลยค่ะ ไก่ก็มากันหลายคนนะคะ มากับแม่กับน้องค่ะ โอ้หม้องนี้มัน เฒ่าแล้ว เสียดายเด้เนาะ นี่เป็นเห็ดไข่ค่ะพี่น้องอู้ดอกงามงามค่ะ สวยงามมากผุ่นค่ะทางพี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่พี่น้อง มีกีหน่อยมันนะคะ นี่ก็แม่นเห็ดผึ่งจอกนะคะ ดอกแคนดีอยู่ดอกค่ะ มีตุ้มหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่เห็ดไข่ ตูมบักไง ปุ่นนะคะ เห็ดผึ่งจอกค่ะ เอาไปแกงร่วมๆกันนะคะพี่น้อง เห็ดไข่เลี้ยงนะคะ เกิดลี่ลี่แล้วค่ะ บานหน่อยๆ เห็ดที่ว่าเราได้มาจากป่าทางนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ โอ้ยามบ่ายนี่ขนาดบ่แดดมันก็ยังเป็นเมื่อยๆนะคะ หลวงปู่ค่ะ ดีดีดีแล้วค่ะ ท่านแทน แมงกิน <laughs> นี่ก็แม่นเห็ดไข่นะคะ นี่ก็มีดอกน้อยๆพี่น้องบ่ทันเอานะคะ บานแล้วค่ะนี่ แมงกินเล็กหน่อยโอ้เถาแล้วค่ะ นี่ดอกนึงค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดไข่นะคะพี่น้อง อยู่ในศอก อันนี้มันเป็นหินจังซี่เลยค่ะพี่น้องมองเข้ามาหา ย่างขึ้นมาสูงเติบค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ นี่ดอกนึงค่ะ หมองนี้มีสองดอกค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ โอ้โอ้ อย่างนะคะติดกกใหม่ ปกติแถวนี้เพิ่นก็สิมีเห็ดเผาะขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเทิงเขาเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่หินใหญ่ๆจังซี่เลย โอ้เดี๋ยวไปเอาเห็ดไข่ดอกคุณค่ะ เดี๋ยวไปมันบานๆนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ โอ้โอ้โอ้ เอาได้สมบัติพี่น้อง เอาได้หรือเปล่า เบิ่งก่อนนะคะว่ามันสีดอกส่ำใด พอต้มซุปได้ก็สิเอานะคะ ดอกบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าก็ พอได้อยู่ค่ะอันนี้มัน แตกไปแล้วนะคะ ซุปได้อยู่ต่อพี่น้อง ฝนนี่ก็ยังตกมื้อเช้านี่ค่ะแต่ว่าเห็ดเป็นดอกแห้งๆจังซี่แหม ตีไว้มันเป็นเสือนะคะ เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งเห็ดเผาะทางล่างค่ะ บ่รู้ว่าคนเก็บหมดไปนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เห็นบ่ค่ะอุ้ย เห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะมาเด้อแม่เด้อ อุ้ยพี่น้องพี่ค่ะพี่ค่ะ
เพื่อให้กูเบิ่งนำแหน่
เห็นบ่ค่ะ เห็ดเผาะค่ะ นี่ค่ะ ไหนนี่ โอ้นี่ค่ะ
มันหน่อยเอาไปไกลหมู่ อยู่ไกลคน
บ่เห็นแตกแล้วนะคะ แล้วก็ขวดขวดไปละคันพ่อก็ ดีไปค่ะ เห็นแล้วค่ะ ก่อนคุณลุนพี่ลิน นี่ก็แม่นได้ค่ะ โอ้เดี๋ยวยับไปค่ะยับไป อืมพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ขาวๆนี่เห็ดเผาะเลยค่ะ โอ้นี่ก็แม่นค่ะ อืม โอ้ไข่นี่แตก เสียดายเด้ค่ะ ได้อันเดียว เห็ดเผาะเลยค่ะ ทางนี้เล็กน้อยค่ะ อืมมันจะ โอ้นี่พี่น้องอืม ไข่บักใหญ่ค่ะ นี่เอ็นบูไข่บักใหญ่เลย ไปทางเทิงค่ะ โอ้น เราเห็นปะค่ะ เพีย เป็นเห็ดเพาะหนังอยู่นะคะพี่น้องนี่หมู่นี้เห็ดเผาะหนังอยู่ดอก อ่อนๆอยู่ค่ะ ปกติแล้วท่านี่ค่ะแม่มันออกมันก็ออกหลายเอ้า ทีนี้ออกท่านถั่วปลาบันไดค่ะ เห็นปะคะ โอ้ผลทางในกันมีค่ะทางในกันมี พี่น้องทางในกันมีค่ะ ค่าต้นไม้ในจังหน่อยนะคะ นี่เห็นบ่ ของละไข่สองไข่ <laughs> หมองนี้ก็ยังเกิดโดนแล้วนี่ล่ะค่ะ ดอกอ่อนก็มีดอกเท่าๆก็มีนะคะ ใกล้บีบ้างแล้วค่ะ เออ
ในกระเป๋าเธอมีน้ำไหมอ่ะ
เห็นบ่ค่ะ มี
ขอกินน้ำหน่อยนะ
สองอันค่ะ เห็ดเผาะบ่เห็นแตกหรอกค่ะมัน อันนี้เดี๋ยวเราต้องขวดอย่างเดียวค่ะ
ไเป็นก็ดี
ขวาน
เป็นก็ดีมาก
ขี้หินมันเหยียบแตกแล้วเพราะว่ามันเฒ่าแล้วตอนนี้ดอกนี่ เบิ่งเลยค่ะ เป็นบ้านเฮาไปปนใส่กันนี่
โอ้ยบนใจสิหยุดก่อนนะ
เป็นทางหนามไหลลงมาซื่อๆนะคะ นี่ ใหญ่อยู่เด้ค่ะ โอ้ปุ่นผมมองปุ่นก็มีค่ะ มีใครพายับไปเบิ่ง เอ้ย นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็ดเผาะเห็ดเผาะ คุณค่ะอันนี้ไข่หนึ่งค่ะ โอ้ ดินดองดองมา นี่งามอยู่เลยค่ะ ตำมากค่ะ อืม มันจะเป็นผักผักหนามไหลลงมา ทรายลงมาตันโอ้ยในนี่แตก อันนี้เอาได้บ่ได้อยู่ค่ะในนี่ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ โอ้เห็ดเผาะอีดีเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็แม่นค่ะ ห้อยอันขี้ดินไหลลงมานะคะ โอ้อันนี้มันแตกแล้วพี่น้องมึงเนี่ย แตกถิ่มลงสองสามใน นี่อยู่ไทยหันมากับ ดอกงามอยู่นะคะ เป็นยังสิ โอ้ดอกนี่แตกนะ นี่ได้อยู่ค่ะ มือค่ะ เห็ดเผาะ โอ้ พอนั่งนะคะพี่น้อง เห็ดเผาะนั่งอยู่โอ้ถูกดอกเลยแหละ โอ้ดอกนี่แตกเน่าแล้ว งามค่ะ นี่พี่น้อง สองดอกค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็เมียนค่ะ แต่เห็ดเผาะค่ะแล้วกันเห็นค่ะ นี่ก็เมียน โอ้หรอค่ะ เห็นปะค่ะ คุณห้าวิ ดอกขาวๆอยู่นะคะ อีกสองค่ะ เห็ดโคน ดูเห็ดเผาะค่ะ อ่อนๆเลยค่ะวันนี้
ว่าไปเลย
สามไข่ อ่อนๆค่ะ
สิบโลเลยแด
มันเป็นจังสีนะคะ
ไม่พอสิบโลนะ
เห็ดเผาะเพิ่น เห็นบ่คะพี่น้อง ดอกขาวๆจังสีค่ะอู้พี่ค่ะ พี่ค่ะ
อุ้ยยานลากเงิน
อู้คักแน่ค่ะ
เอาคนหนึ่ง
หนังอ่อนอยู่เลยค่ะ พอหนังนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก็มีทั้งเห็ดไข่แล้วก็เห็ดผึ้งจอกนะคะ แล้วก็ได้เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะ เบิ่งค่ะก็จะให้เบิ่ง โอ้ยเบิ่ง ในเห็ดเผาะเฮาค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลยนะคะ อ่อนไหวสวยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ